สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกสาวน้าค่อมอัปเดตอาการพ่อหลังฟอกไตลั่นใจอยากไปโรงพยาบาลแต่ต้องกักตัวซึ่งล่าสุดเพจวันบันเทิงได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกสาวของน้าค่อมชวนชื่นถึงอาการล่าสุดของคุณพ่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนจากการฟอกไตคุณพ่อค่อมก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ต้องเฝ้าระวังโดยตอนนี้ไอซ์ลูกสาวของน้าค่อมกับแบงค์สามีก็ยังกักตัวอยู่ต้องรอวันอาทิตย์นี้จะไปตรวจครั้งที่สามเพื่อความมั่นใจของคนรอบข้างและตัวเราด้วยซึ่งในใจตอนนี้อยากอยู่โรงพยาบาลแล้วเราอาจจะช่วยไม่ได้แต่เราก็อยากไปดูหน้างานส่วนอาการพ่อตอนนี้ก็เหมือนที่อัปเดตไปซึ่งการฟอกไตแล้วอาการจะดีขึ้นเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาเวลาอาจจะทำให้พ่อฟื้นฟูได้เร็วขึ้นซึ่งไอซ์ลูกสาวน้าค่อมอยากฝากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้คุณพ่อเพราะไอซ์เชื่อว่าพลังบวกน่าจะทำให้พ่อได้รับบ้างโดยตอนนี้ไอซ์ต้องเข้มแข็งเพราะแม่ก็ติดโควิดเราต้องสู้เราไม่รอให้อะไรเกิดแล้วสู้เราทำเท่าที่ทำได้ก็ทำเต็มที่พวกเราต้องเข้มแข็งเพราะเราต้องเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยด้านอาการคุณแม่ตอนนี้เหมือนคนปกติเลยอาจจะมีเบื่ออาหารนิดหน่อยเพราะเครียดตอนนี้ขอเลยว่าอย่าให้แม่เป็นอะไรขอให้แม่สู้ๆตอนนี้ครอบครัวยังกำลังใจกันดีเราต้องเรียกขวัญกันทุกวันเราต้องมั่นใจในตัวหมอขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ